เมื่อคืนนี้นะคะคุณสันธนะประยูรรัตน์ค่ะสรุปแล้วเนี่ยไม่ได้กลับบ้านนะคะก็นอนอยู่ที่นั่นแหละล่ะค่ะเพราะว่าได้รับการสอบสวนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะหลังจากที่ถูกจับกุมตัวนะคะกลางคอนโดหรูแถวถนนวิทยุเลยค่ะซึ่งเจ้าตัวยอมรับนะตอนนั้นประชุมงานอยู่กับลูกน้องพอตำรวจบุกเข้ามาจับก็ตกใจเหมือนกันและยิ่งรู้ว่าคดีนี้มันเป็นคดีเก่าตั้งแต่เมื่อสี่ปีกว่าแล้วคดีในการอุ้มรีดไถ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็คือเป็นคนไต้หวันนั่นเองนะคะซึ่งเขาจะมาทำงานจะมาเที่ยวหรืออะไรยังไงก็ตามแต่แต่คดีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีข้อมูลมีหลักฐานก็เลยนำกำลังเข้าไปจับกุมตัวคุณสันธนะแต่คุณสันธนะเขามองว่าเรื่องนี้มันเป็นการกลั่นแกล้งค่ะมันเป็นการกลั่นแกล้งและมันมีประเด็นเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเขาบอกเลยว่าตัวเขาไม่เกี่ยวและในทางคดีก็มีการต่อสู้กันอยู่หลังจากที่ถูกกล่าวหาไม่ได้เกี่ยวข้องทั้งเรื่องของเว็บพนันด้วยนะคะแต่ตั้งคำถามว่าจะเล่นกันแบบนี้เลยใช่ไหมนี่คือเรื่องการเมืองใช่ไหมลองฟังเขาดูนะคะคดีเก่านี้สี่ปีที่แล้วเป็นยังไง
คดีตั้งสี่ปีที่แล้วซึ่งมันมันผมมามอบตัวหมดไปแล้วที่โรงพักทองหล่อที่เขากล่าวหาว่าผมไปอุ้มคนไต้หวันซึ่งคดีนั้นเนี่ยนะมัน คือสำนวนเนี่ย อัยการเขาสั่งฟ้องเขาให้ผมเนี่ยไปมอบตัวเพื่อต่อสู้คดีแต่ผมเนี่ย ทำหนังสือขอความเป็นธรรมที่อัยการอยู่แต่ระหว่างนี้เพิ่งไปพบอัยการฝ่ายมาศาลอัยการกรุงเทพใต้ปรากฏว่าเขาพนักงานสอบสวนที่เนี่ยไปขออนุญาตศาลท่านออกหมายจับผมเขาจะมากลั่นแกล้งผมนะหรือจะตัดตอนอะไรเรื่องนี้เรื่องนี้ผมใช้สิทธิประกันได้มันไม่เป็นคดีเก่าไม่ได้กังวลแต่มันจะทำให้ยุ่งยากต่อไปทางการเมืองเพราะเรื่องนี้ต้องรู้ว่าฝ่ายการเมืองผมก็ไม่ยอมเขา นะแล้วใครสั่งการเรื่องนี้แล้วส่งมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วในนครบาลต่อไปก็นครบาลมันก็จะไม่เป็นสุขคดีตั้ง
คุณสันธนะบอกเป็นคดีเก่านะครับนะก็เป็นไปตามขั้นตอนซึ่งเมื่อวานนี้พลตำรวจตรีโชติวัฒน์เหลืองวิไลท่านผู้การนะครับของตำรวจสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็อธิบายไปและท่านก็บอกว่าคุณสันธนะนะครับก่อนหน้านี้ก็ส่งไปถึงอัยการอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องคุณสันธนะขอความเป็นธรรมแต่ไม่ไปตามหมายเรียกจนกระทั่งมีการประสานตำรวจสน.ทองหล่อไปจับกุมตัวมาระหว่างที่ท่านกำลังแถลงข่าวอยู่นั้นปรากฏว่ามีสุภาพสตรีท่านหนึ่งโผล่มากลางวงสื่อเลย
ค่ะ ก็คือภรรยาของคุณสันธนะนั่นเองนะคะเธอบอกว่าเธอมาพร้อมกับหลักฐานคือในมือเนี่ยจะมีข้อมูลอยู่นะคะอยู่ใน iPad สีดำแล้วเธอก็บอกว่าอย่าให้ต้องเปิดนะข้อมูลนี้แล้วมันมีบางจังหวะที่ปะทะกับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยก็คือพลตำรวจตรีโชติวัฒน์นั่นเองลองดูค่ะ
ออกไปแล้วก็ยังไม่เข้ามาเลย
เรื่องนี้ เรื่องมันจบไปแล้วแล้วพวกคุณไปขุดเรื่องนี้ขึ้นมาทั้งทั้งที่เรื่องไม่เป็นเรื่องคุณต้องการจะหาเรื่องคุณสันธนะ แต่สาเหตุอะไรที่คุณจะมาทำเรื่องอย่างนี้ให้มันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา คนที่จะรู้นะให้ไปถามจักรภพภูริเดช แล้วก็มีช่วงหนึ่ง บิ๊กโจ๊กใช่ไหม คดีตลาดใหม่ดอนเมืองใช่ไหม นักการเมืองใช่ไหมไม่ยอมจบใช่ไหม ดิฉันไม่ได้ขู่นะคะแต่ดิฉันอยากจะให้เจ้าหน้าที่รัฐทำงานด้วยความยุติธรรมถูกต้อง
มีข้อมูลเยอะเลยใน iPad เธอบอกอย่างนั้น
ใช่ เธอบอกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมคะ ตอนที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีอ่ะขึ้นนายกใหม่ๆอ่ะแล้วทางด้านคุณสันธนะไปหานายกที่พรรคภูมิใจไทยด้วย
อืม อ่า อ่า เออที่จะเอาข้อมูลไปให้แต่ไม่เจอท่านนายก
เออ ถูกต้องเขาบอกว่ามันมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยอีกอ่ะ มันอีลุงตุงนางเยอะมาก
แต่คุณพันนีก็พูดเหมือนสามีบอกว่าคุณสันธนะถูกกลั่นแกล้ง
ค่ะ
มาตรงนี้ท่านผู้ชมครับบังมัดคลองตันนี่
เออเออเออ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคู่รักคู่แค้นกับคุณสันธนะที่เคยบุกไปตบมาแล้วสำหรับบังมัดไปตบที่แถวๆไหนอ่ะเอกมัยทองหล่อแถวๆนั้นน่ะ
ที่จอดรถเนี่ยค่ะ
ครั้งนี้พอทราบข่าวว่าคุณสันธนะโดนจับกุมตัวนะครับแล้วอยู่ในซังเตแบบนี้
อ่า
บังมัดจะฝากอะไรไปไหม
ฝากสิ
ลองฟังกันดูครับ
เข้าไว้ขอเขาทำตัวดีๆนะ เจอสิ่งดีๆอะไรที่ไม่ดีก็หลีกเลี่ยงนะครับ ครับ เพราะ ชีวิตข้างในไม่เหมือนข้างนอกนะครับ ไอ้พวกคนตัวลายเนี่ยมัน มันไม่ให้เกียรติใครทั้งนั้นน่ะ ข้างในไม่มียศไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้นเข้าไว้
โอ้ยแต่เขาก็ยังมีน้ำใจนะคะ เมื่อวานนี้เอาข้าวกล่องสองกล่องเอาไปให้
เราแนะนำด้วยนะคุณสันธนะถ้าอยู่ในในเรือนจำแล้วนะอย่าไปอย่าไปเกเรหรือว่าอย่าไปออกตัวไปเปรี้ยวกับคนตัวร้ายนะ
อ้าวก็เห็นบอกว่าคุณสันธนะบอกจะไปอยู่กับลูกพี่
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ลูกพี่ไหนก็ไม่รู้อะค่ะอ่ะ ทีนี้กลับไปที่โรงพักนะคะ หลังจากที่ตำรวจสอบปากคำคุณสันธนะเสร็จนะคะ ก็พาไปที่ห้องควบคุม แล้วก็รอส่งตัวไปที่อัยการวันนี้นะคะ คุณสันธนะเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ดูนี่นี่หันมาแล้วคุยกับนักข่าวด้วยนะคะ เดี๋ยวจะใช้สิทธิ์ฟ้องกับทุกคนเลยนะคะเนี่ยและถึงขั้นต้องเข้าเรือนจำเขาบอกอ่ะก็ดีเหมือนกันจะได้ไปคุยกับพี่ใหญ่อย่างที่เคยบอกไป แล้วคุณสันธนะบอกว่านี่เวลาอยู่ข้างนอกคนก็ชอบกล่าวหาว่าผมมาเป็นเจ้าพ่อเดี๋ยวเข้าไปข้างในเนี่ยผมจะเป็นเจ้าพ่อซะเองเลย แล้วเขาก็มั่นใจค่ะว่าหลักฐานในมือตำรวจอะดำเนินคดีกับเขาไม่ได้หรอกอย่าลืมนะผมตำรวจเก่าก็เลยสอบถามไปที่บังมัดเขาฝากไปเห็นเขาเอาข้าวกล่องไปให้สองกล่องเป็นกะเพราไก่ไข่ดาวเลยนะเขาก็บอกบอกว่าเอาไว้เยี่ยมตัวเองกับพวกอีกเก้าคนเถอะเพราะว่าเดี๋ยวมีอีกหลายเรื่องที่ต้องดำเนินคดี
ครับ